วันนี้อ้วนจะบดออร์แกนิกคลอเรลล่าของเฟบิโก้นะคะไว้มาร์กหน้าโดยอ้วนจะใช้เป็นตัวเครื่องบดกาแฟมือหมุนนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้บดกาแฟนะ ซื้อมาไว้บดคลอเรลล่าโดยเฉพาะเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องบดหรือว่าขี้เกียจบดก็สามารถเอา คลอเรลล่าไปจุ่มน้ำ แล้วก็ เอามาลูบๆทาๆบนหน้าได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนเนาะแล้วก็เช็ด แล้วก็ ถึงจะเอาคลอเรลล่าไป มาร์กหน้าได้ ก็ ระยะเวลาก็ 15 นาที 20 นาทีหรือว่าจนกว่าจะแห้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ล้างเนี่ยมันจะใส่กระปุกไว้แล้วก็เวลาใช้ก็ค่อยเอาไปผสมน้ำ ออร์แกนิกคลอเรลล่าของเฟบิโก้นะคะนอกจากจะทานแล้วก็ยังสามารถนำเอามามาร์กหน้าได้ด้วยค่ะ มาค่ะสาวๆมามาร์กหน้าด้วยออร์แกนิกคลอเรลล่าของเฟบิโก้กันดีกว่าค่ะ ในกระปุกที่เห็นนี่ก็คือที่อ้วนบดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะใช้ เวลาใช้ก็เทแบงออกมาไม่ต้องมาร์กนะคะ อันนี้คือน่าจะประมาณครึ่งเม็ดหรือไม่ถึงครึ่งเม็ดโดยซ้ำแล้วก็ผสมน้ำแค่นิดหน่อยเองค่ะ แล้วก็เอามาทาลูบให้ทั่วหน้านะคะ ในกระปุกที่เพื่อนๆเห็นนั่นก็คืออ้วนบดไว้3เม็ดนะคะ แต่ว่าอ้วนอ่ะใช้ไป3ครั้งแล้วยังเหลืออยู่เยอะเลยค่ะ ซึ่งแต่ละครั้งที่มากอ่ะน่าจะตกครั้งละประมาณ2บาทกว่าสักไม่เกิน3บาทนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้ถึง1เม็ดพอแล้ว1เม็ดมันตกประมาณ5บาท50และผลลัพธ์จากการทดลองใช้ระหว่าง1เม็ดและก็ครึ่งเม็ดให้ผลลัพธ์ที่ไม่ต่างกันนะคะอ้วนก็เลยเลือกที่จะใช้ครึ่งเม็ดพอประหยัดไปอีกนะคะตกแค่ครั้งละประมาณ2บาท50เองค่ะ และอ้วนก็เลือกเฉพาะออร์แกนิกคลอเรลล่าของเฟบิโก้ในการที่จะนำมามาร์กหน้าแล้วก็ทานในชีวิตประจำวันนะคะ และก็ไม่ใช่ว่าจะเอาคลอเรลล่าเกรดในยี่ห้อไหนมามาร์กหน้ามาทานได้นะคะ เพราะว่าคลอเรลล่าถ้าเลือกผิดเท่ากับนำพิษเข้าสู่ร่างกายอ้วนก็เลยเลือกเฉพาะออร์แกนิกคลอเรลล่าของเฟบิโก้เท่านั้นค่ะเพราะเป็นบริษัทเดียวในโลกนะคะ ที่ได้รับมาตรฐานจาก USDA แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะคะ ว่าเป็นคลอเรลล่าที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นออร์แกนิก 100%ค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ทานออร์แกนิกคลอเรลล่าของเฟบิโก้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ อยากแนะนำให้ลองมา มาร์กหน้าดูนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ในเรื่องผิวพรรณเห็นผลได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นค่ะ หลังจากที่ครบเวลาแล้วก็สามารถที่จะล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งได้เลยนะคะ แล้วก็เอามือจับผิวจะรู้เลยว่าผิวว่านุ่มขึ้น ไม่แห้งตึงนะคะ แต่ว่ามีความชุ่มชื้น แล้วก็รู้สึกว่าผิวจะสะอาดขึ้นนะคะพอสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ แต่ว่าถ้า2-3ครั้งจะรู้สึกว่าผิวเด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่เคยทานนะคะ แล้วก็สนใจนะคะ นอกจากจะใช้มาร์กหน้าแล้วออร์แกนิกคลอเรลล่าของเฟบิโก้ยังช่วยในเรื่องของการขับล้างสารพิษนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามที่อ้วนได้เลยค่ะ เดี๋ยวอ้วนทิ้งไลน์ไว้ให้นะคะ